ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เล้งจะพาเฉลยนะครับสำหรับชุด Pretest นะครับชุดที่หนึ่งเนาะที่พี่เล้งให้น้องๆได้ฝึกทำกันดูนะครับอ่ะมาเริ่มกันข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องการจะรู้ว่าค่า x เนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ พี่เล้งรู้ว่า ด้านทั้งหมดเนี้ย ยาวยี่สิบสี่ ถ้าเกิดว่าแบ่งครึ่งมา ตรงนี้ก็สิบสอง ตรงนี้ก็สิบสองด้วยนะครับ จากความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แบบนี้นะตรงนี้สิบสองตรงนี้ยี่สิบนะครับใช้ปีทาโกรัสหาได้เลยนะนะครับพี่เลี้ยงขอ ข้ามขั้นตอนการหาปีทาโกรัสไปเลยแล้วกันนะครับ เรียนรู้ว่านะครับด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งที่เราต้องการจะรู้นะครับมีค่าเท่ากับสิบหกนะ แสดงว่า ระยะห่างตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือสิบหกนะทั้งหมดยาวยี่สิบแปดใช่ไหมครับแสดงว่า ด้านที่เหลือยาวเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดลบสิบหกเหลือสิบสอง ต่อมานะครับเรียนรู้ว่าจากนี้ถึงตำแหน่งนี้ครับเรียกว่ารัศมี นั่นหมายความว่าจากตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ ก็เรียกรัศมีเหมือนกันใช่ไหมครับ ยาวยี่สิบ พี่เล้งก็ใช้ปีทาโกรัสหาเหมือนกันนะนะครับพี่เล้งขอข้ามขั้นตอนเลยเนาะ ระยะนี้นะครับจะยาวเท่ากับสิบหกครับค่า x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเท่ากับสิบหกด้วยใช่ไหมครับน้องก็เอาสิบหกกับสิบหกมาบวกกันเนาะ ดังนั้น x ในข้อนี้เท่ากับสามสิบสองนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองเนาะต้องการจะรู้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่พี่เล้งรู้ว่าด้านทั้งหมดยาวเท่ากับสิบสองนะครับก็ทำการแบ่งครึ่งเนาะ ก็จะยาวด้านละหกครับ แบบนี้ จากความสัมพันธ์ของปีทาโกรัสนะครับพี่เล้งจะขอข้ามขั้นตอนแล้วกันเนาะรูปนี้คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก พี่เล้งสามารถหาด้านประกอบมุมฉากที่เหลือได้โดย square root นะครับเป็น x กำลังสองลบด้วยนะครับหกกำลังสองคือสามสิบหก ต่อมานะครับ จากจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้ครับเขาเรียกว่ารัศมีใช่ไหมแสดงว่าจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับมาถึงขอบเนี้ยก็เรียกรัศมีด้วยใช่ไหมครับ รัศมีก็คือ x แสดงว่าด้านนี้ก็ต้องเป็น x ครับ ตอนนี้พี่เล้งรู้แล้วว่านะครับความยาวทั้งหมดของตรงนี้ ก็คือ square root x กำลังสองลบสามสิบหกครับแล้วก็บวกด้วย x ครับทั้งหมดมีความยาวเท่ากับสิบสองครับ ก็คือตรงนี้ พี่เล้งต้องการจะแก้สมการหา x ออกมาเนาะพี่เล้งขอย้าย x ไปฝั่งขวามือนะครับ square root x กำลังสองลบสามสิบหกครับจะมีค่าเท่ากับสิบสองลบ x ต้องการจะปลด root ออกพี่เล้งจะยกกำลังสองทั้งสองข้างนะ รูทเจอกำลังสองรูทหายนะครับกลายเป็น x กำลังสองลบสามสิบหก มีค่าเท่ากับนะครับสิบสองลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองจัดรูปให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับ หน้ากำลังสองพี่เล้งขอยุบแบบเร็วเลยแล้วกันเนาะลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองครับ ซ้ายก็มี x กำลังสองขวาก็มี x กำลังสอง x กำลังสองตัดทิ้งนะครับ พี่เล้งขอย้ายลบยี่สิบสี่มาฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ย้ายลบสามสิบหกมาฝั่งขวามือนะ นะครับจะได้เป็น ยี่สิบสี่ x นะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่า x เดียวจะมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นะครับไปหารกับหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ แบบนี้ครับทำการตัดทอนก็ได้ครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะเอาแม่สามก็ได้ครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หกสิบ หกสิบส่วนแปดเอาแม่อะไรได้ครับเอาแม่แม่สี่เนาะนะครับสี่ สอง สี่ สิบห้าใช่ไหมข้อนี้ก็เลยตอบสิบห้าส่วนสอง หรือจะตอบเป็นจุดทศนิยมก็คือ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับตอบแล้วนะครับข้อนี้ ต่อไปนะครับข้อที่สามจงหาระยะของ x นะครับ จากความสัมพันธ์ของปีทาโกรัสนะครับ ด้านประกอบหนึ่งมีค่าเป็นแปดด้านตรงข้ามมุมฉากหนึ่งมีค่าเป็นสิบเจ็ดเราจะรู้ว่าด้านประกอบอีกด้านหนึ่งก็คือสิบห้านะครับ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสิบห้าด้วยใช่ไหม นะครับ x จะมีค่าเท่ากับสิบห้าบวกสิบห้า มีค่าเท่ากับสามสิบนั่นเองนะครับข้อนี้นะ ต่อไปนะครับข้อที่สี่อยากรู้ค่าของ x ใช่ไหมครับ พี่เล้งรู้ว่าด้านนี้ทั้งหมดยาวสี่แปดแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ จะยาวเท่ากับยี่สิบสี่ อันนี้ก็ยี่สิบสี่ด้วยครับ จากความสัมพันธ์ของปีทาโกรัสนะครับพี่เล้งจะทำการต่อเส้นมาอันหนึ่งเนาะจากจุดศูนย์กลางนี้ครับ มาหาจุดจุดหนึ่งตัวนี้เขาเรียกว่ารัศมีนะครับ เจ็ด ยี่สิบสี่ด้านตรงข้ามมุมฉากตัวนี้ครับปีทาโกรัสหาเลยนะได้ยี่สิบห้าครับ พี่เล้งต่อเส้นเพิ่มครับจากจุดศูนย์กลางไปหาจุดหนึ่งของวงกลมคือจุดนี้นะครับ คือรัศมีเหมือนกันนะครับก็มีค่ากับยี่สิบห้าด้วยครับ แล้วก็ใช้ปีทาโกรัสต่อ สิบห้า ยี่สิบห้าด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งจะยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับตรงนี้ ยี่สิบนะครับพี่เล้งหาให้นะนะครับดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ ฝั่งตัวนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ x เท่ากับยี่สิบ บวกยี่สิบจะมีค่าเท่ากับสี่สิบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ห้าเนาะข้อที่ห้า อยากรู้ว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้พิจารณาวงกลมรูปเล็กก่อนนะครับ วงกลมรูปเล็กเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางครับคือยี่สิบหก แสดงว่ารัศมีนะครับจากนี่ถึงนี่คือเท่าไหร่ครับคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ คือสิบสาม พี่เล้งขอพูดใหม่ สิบสามเนี่ยคือรัศมีใช่ไหมครับพี่เล้งต่อเส้นมาจากจุดนี้ถึงจุดนี้ เรียกรัศมีเหมือนกันไหมครับเรียกเหมือนกันถูกไหมตรงนี้คือสิบสาม น้องเห็นยี่สิบสี่ตรงนี้ไหมครับ ระยะของเส้นเนี่ยทั้งหมดคือยี่สิบสี่ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับก็คือสิบสอง แบบนี้ พี่เลี้ยงขอไปเขียนรูปสามเหลี่ยมแยกเนาะ อันนี้คือมุมฉากอันนี้คือสิบสองอันนี้คือสิบสาม ถ้าน้องใช้ปีทาโกรัสหานะครับน้องจะรู้ว่าด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะครับ ยาวห้าครับ เก็บไว้ ต่อไปเนาะให้น้องไปพิจารณาวงกลมรูปใหญ่นะครับน้องรู้ว่าวงกลมรูปใหญ่เนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางครับคือสามสิบแสดงว่าจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับไปแตะขอบตรงนี้ครับ มันคือรัศมีคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับคือสิบห้าพี่เล้งไม่ใช้เนาะพี่เล้งจะทำการต่อเส้นเพิ่มครับจากจุดศูนย์กลางไปแตะนะครับ ขอบของวงกลมตรงนี้พี่เล้งเรียกรัศมีเหมือนกันไหมนะครับ รัศมีก็คือสิบห้านั่นเอง แบบนี้ครับ ความสูงเดิมคือสิบสอง ตรงนี้ก็คือมุมฉากแสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ก็คือสิบห้าพี่เล้งก็ไปวาดรูปสามเหลี่ยมมาใหม่ครับ สิบสอง สิบห้าน้องสามารถหาด้านประกอบมุมฉากตรงนี้ได้ไหมครับใช้ปีทาโกรัสนั่นเองนะนะครับพี่เล้งจะ ข้ามขั้นตอนเนาะนะครับเขียนค่าให้ ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเก้านะ ดังนั้นโจทย์ถามว่านะครับ x ยาวเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือห้าตรงนี้ครับกับเก้าตรงนี้ครับมาบวกกันนะครับนี่คือค่าของ x ที่โจทย์ถามนะ ดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่นั่นเองนะครับตอบแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับต้องการจะรู้ว่า x ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับจากความสัมพันธ์เนาะ จุดนี้คือจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับถ้าน้องลากเส้นมา มาแตะที่ผิวของวงกลมตัวนี้เรียกรัศมีพี่เลี้ยงขอต่อเส้นมาใหม่จากจุดศูนย์กลางตัวนี้ครับ ไปแตะผิวของวงกลมเลยครับก็เรียกรัศมีเหมือนกันไหม นะครับ ซึ่งรัศมีของวงกลมเนี่ยโจทย์ข้อนี้บอกว่าคือสามสี่ แสดงว่าถ้าเกิดพี่เล้งเขียนรูปใหม่แบบนี้ ด้านนี้สามสี่ครับ สูงเท่าไหร่ครับตรงนี้สูงสิบหก ต่อมานะครับให้น้องใช้ปีทาโกรัสหาด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งเนาะนะครับถ้าเกิดว่าน้องใช้ปีทาโกรัสหาน้องจะได้ความยาวตรงนี้ครับเท่ากับสามสิบครับ นั่นหมายความว่าจากจุดนี้นะครับถึงจุดนี้ยาวเท่ากับสามสิบแสดงว่าจากจุดนี้ ถึงจุดนี้ก็ยาวสามสิบด้วย x ก็คือสามสิบบวกสามสิบเท่ากับหกสิบนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ x ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่พี่เล้งรู้ว่าด้านทั้งหมดยาวสิบสี่แสดงว่าด้านที่เหลือก็ต้องเป็นอะไรครับสิบสี่ลบ x จากความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าด้านนี้สิบสี่ลบ x ด้านนี้ก็ต้องสิบสี่ลบ x ด้วยครับ สิบสี่ลบ x เหมือนกันครับด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันใช่ไหมครับด้านนี้ยาว x ด้านนี้ก็ต้องยาว x ทั้งหมดยาวสิบแปดแสดงว่าจากจุดนี้ ถึงจุดนี้ เป็นอะไรครับเป็นสิบแปดลบ x ถ้าด้านนี้สิบแปดลบ x สามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นสิบแปดลบ x ด้วยเหมือนกันครับ จากนั้นนะครับน้องรู้ว่าด้านทั้งหมดยาวสิบหก ให้น้องเอาด้านทั้งหมดเลยครับมาบวกกันแล้วจับเท่ากับสิบหกนะครับ ก็จะได้เป็น สิบแปดลบ x บวกด้วยนะครับ สิบสี่ลบ x เท่ากับสิบหก ลบ x กับลบ x รวมกันได้ลบ สอง x สิบแปดกับสิบสี่บวกกันได้สามสิบสอง มีค่าเท่ากับ สิบหก ย้ายลบ สอง x ไปฝั่งขวามือจะได้เป็น สอง x ย้าย สิบหก มาฝั่งซ้ายมือเอาไปลบออกจากสามสิบสองได้สิบหก พี่เลี้ยงขอเขียนใหม่เป็น สอง x เท่ากับสิบหกแสดงว่า x เดียวก็คือสิบหกส่วนสอง สองตัดสิบหกได้แปดนั่นเองนะครับตอบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่แปด โจทย์ต้องการจะรู้ว่า x ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับจากนี่ถึงนี่เรียกรัศมีใช่ไหมครับจากนี่ถึงนี่ก็เรียกรัศมีใช่ไหมรัศมีก็คือ x ครับ นั่นหมายความว่าด้านนี้ คือ x ทั้งหมดยาวเก้าแสดงว่าด้านที่เหลือก็ต้องเป็นเก้าลบ x แบบเดียวกันครับ ด้านตรงนี้คือ x ใช่ไหม แสดงว่าทั้งหมดยาวสิบสองถูกไหม ด้านนี้ก็ต้องเป็นสิบสองลบ x เหมือนเดิมครับจากความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะด้านนี้สิบสองลบ x ด้านนี้ก็ต้องเป็นสิบสองลบ x ด้านนี้เป็นเก้าลบ x ด้านนี้ก็ต้องเป็นเก้าลบ x ต่อมานะครับใช้ปีทาโกรัสช่วยเนาะมันคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับด้านนี้สิบสองด้านนี้เก้าด้านตรงข้ามมุมฉากครับ ทั้งหมดนะครับจะยาวเท่ากับสิบห้าพี่เลี้ยงหาให้เลยเนาะ สิบห้าตัวนี้ครับก็เกิดจาก ด้านนี้ครับทั้งหมดบวกกันได้สิบห้าแล้วน้องก็แก้สมการหา x ออกมานั่นเองนะ ก็ได้ความสัมพันธ์ก็คือสิบสองลบ x ไปบวกกันกับ เก้าลบ x จะมีค่าเท่ากับสิบห้า ลบ x ลบ x ได้ลบ สอง x สิบสองกับเก้ารวมกันได้บวกยี่สิบเอ็ด เท่ากับสิบห้าย้ายลบ สอง x ไปฝั่งขวามือได้ สอง x ย้ายสิบห้ามาซ้ายมือเอาไปลบออกจากยี่สิบเอ็ดได้หก พี่เล้งขอเขียนใหม่ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หก x เดียวเท่ากับ หก ส่วน สอง ตัด หก ได้ สาม นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ เก้า น้องจำกฎข้อนี้ไว้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับที่ ลากเส้นนะครับจากจุดศูนย์กลางไปถึงขอบของวงกลมมุมที่เกิดขึ้นนะครับจะมีขนาดเป็น เก้าสิบ องศาเสมอนะ หลักการเดียวกันครับฝั่งนี้ก็ เก้าสิบ องศานะครับ สังเกตไหมครับว่ามันได้รูปอะไรครับให้มองเป็นแบบนี้ มองเป็นรูปอะไรครับสี่เหลี่ยมถูกไหมครับมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมผลรวมที่เกิดขึ้นต้องมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา นะครับแสดงว่าน้องก็สามารถหา x ได้ใช่ไหม เอาสามร้อยหกสิบตั้งนะครับลบ ออกจากมุมที่เรารู้สามมุมก็คือเก้าสิบ ลบเก้าสิบแล้วก็ลบหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากันกับหกสิบองศานั่นเองนะครับตอบแล้วนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สิบ เรื่องมุมในวงกลมนะครับ เส้นนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ กฎข้อนี้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าน้องทำการนะครับลากเส้นเนาะมาบรรจบกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้มาบรรจบกัน มุมที่เกิดขึ้นครับจะมีขนาดเก้าสิบองศา มุมนี้ครับจะมีขนาดเก้าสิบองศา ทั้งหมดกลางหนึ่งร้อยสามสิบห้าแสดงว่า มุมนี้กลางเท่ากับสี่สิบห้าองศาครับ ต่อมานะครับ กฎเรื่องรูปสี่เหลี่ยมในวงกลมนะครับ ด้านตรงข้ามนะครับมุมด้านตรงข้ามผลรวมต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่า x ในที่นี้ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบสี่สิบห้า จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานั่นเองนะครับตอบแล้วนะครับข้อนี้ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการเฉลยของพี่เล้งทั้งสิบข้อพี่เล้งเนี่ยอาจจะไปไวนิดนึงเนาะเพราะว่าพี่เล้งมองว่าน้องๆเนี่ยก่อนที่จะมาทำชุดนี้พื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ จะต้องแบบได้ในระดับหนึ่งก่อนนะนะครับถึงจะเข้าใจในคลิปนี้นะครับพี่เล้งก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับน้องๆในการเตรียมตัวสอบ netsat ในครั้งนี้เนี่ยได้ไม่มากก็น้อยเนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นการเฉลยนะครับสิบข้อชุดที่สองเนาะนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ